สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับส้มโตออโต้คาร์ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสมาชิกวันสมาชิกใหม่นะคะ ในวันดีๆวันนี้วันตรุษจีนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตให้ลูกค้าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อตาลนะคะ
ค่ะพี่ตาลวันนี้พี่ตาลมารับรถอะไรเอ่ย
อ่า อ๋อโตโยต้ารีโวค่ะ
ค่ะ อันนี้พี่ตาลรู้จักศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์จากสื่อไหนคะ
อ่ารู้จักทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ
รู้จักทาง Facebook เนาะ แล้วตัดสินใจนานไหมคะ กว่าจะซื้อรถคันนี้
อ๋อไม่นานค่ะก็
ไม่นานเลย ตัดสินใจภายในวันนั้นเลย ถูกไหมเอ่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้พี่ตาลตัดสินใจเลือกซื้อรถยนต์มือสองกับโตออโต้คาร์คะ
อ่าก็พอมาเราได้รับการบริการที่ดีรวดเร็วแล้วก็ไวด้วยแล้วก็
ค่ะ ไหวด้วยเนาะจ้า
ใช่
โอเคค่ะ ถ้างั้นวันนี้ส้มขออนุญาตให้พี่ตาลนะคะ ประเมินความพึงพอใจนะคะว่าศูนย์รถยนต์มือสองโตโอโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่ลูกค้าวางใจได้ไหมนะคะ โดยส้มจะนับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ถ้าโอเคให้พี่ตาลยกนิ้วโตโอโต้คาร์สุดยอดนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ยืนสวยๆได้เลยค่ะ ขออนุญาตนับนะคะ หนึ่งค่ะ สองค่ะ สามค่ะ
สุดยอดค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะในฐานะที่ส้มเป็นตัวแทนศูนย์รถยนต์มือสองโตนะคะนะคะ ในวันดีๆวันนี้ขอให้ลูกค้ารับรถไปมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ เฮงๆรวยๆ ซินเจียอยู่ยี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ